สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพอจะมาสอนตัดคลิป Inshot ตอนที่ 3 นะคะ ก็คือเครื่องมือที่เหลือหลังจาก2ตอนที่แล้วนะคะ เดี๋ยว เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการใช้เครื่องมือใน Inshot นะคะรบกวนกด Subscribe ให้พอหน่อยนะคะ โอเคไปเลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พอจะมาสอนต่อเป็น Inshot ตอนที่ 3 นะคะ ก็คือการใช้เครื่องมือที่เหลือหลังจาก 2 คลิปที่แล้วนะคะ เข้าไปที่โปรแกรมเลยค่ะ เข้าไปที่แอป Inshot นะคะ ก็ไปดูที่วิดีโอค่ะ ก็จะมีตัวที่เรา ตัดไว้นะคะ โอเค ตัวนี้นะ เป็นตัวที่ต่อกับ คลิปตอนที่ 2 เครื่องมือ ล่าสุดที่พรใช้ก็จะเป็นสลิดนะคะ อันถัดมาก็จะเป็นการลบ การลบก็คือ เราจะลบไปทั้ง วิดีโอเลย หรือว่าลบเป็นขั้นตอนก็ได้ ส่วนมากพรจะมาใช้ตรงที่ พรอัดแล้วมันไม่ smooth เพื่อที่จะตัดคลิปโดยใช้เครื่องมือ split คู่กันนะคะ split <laughs> พูดผิด split split โอ้พูดผิดตั้งแต่ตอนที่2แล้วเนาะ ไม่เป็นไร ก็ถ้างั้น เราจะมาทำการลบให้ดู โอเค ลบนี้ได้ทั้งลบเพลง ลบคลิปนะคะ ก็ไปที่จุดที่เราไม่ต้องการ ลองนะคะ จุดไหนก็ได้ ก็คลิกเข้าไปค่ะ split นะคะ แล้วก็เลื่อนเข้ามา อีกนิดนึงก็ตัด นี่ ถ้าเราจะลบก็ไปคลิกตรงที่ วิดีโอที่เราต้องการลบเนาะ แล้วก็คลิกลบเลยค่ะ สำหรับเครื่องมือลบนะคะ ส่วนถัดไปจะเป็นคำว่าพื้นหลัง พื้นหลังตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่ามันจะเป็นพวก background ค่ะ background ที่นอกเหนือจากขอบ เหมือนเราถ่ายรูปไม่เต็มกรอบ ไอตัวพื้นหลังนี้เรามันก็จะไปเติมขอบนะคะ ก็คือมีทั้งข้างบนนะคะ ตรงคำว่าเบลอ ไอตัวรูปภูเขาเนี่ยค่ะ เราจะเอารูปไหนเข้าไปก็ได้ที่เรามีในเครื่อง สมมุติเนาะ เอารูปนี้ เราจะเอาชัดไหมอะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้เนาะ หรือว่าเราจะให้เบลอก็ได้นะ หรือว่าเราถ้าเราไม่เอารูปภาพนะคะ เราก็เป็นสีข้างล่าง เราชอบสีอะไร เอาที่สบายตานะคะ เอาที่เราชอบ แล้วก็ข้างล่างไล่สีนะคะ ไล่สีก็จะเป็นโทนที่แบบว่า ตามนี้เลย ถ้าเราอยากใช้หมดก็ สีนี้เนาะ ถ้าเราจะใช้ไม่หมด เราจะใช้แค่ช่วงวิดีโอที่เราตัดตรงนี้เราก็คลิกที่เครื่องหมายถูกอันเดียว แต่ถ้าเราจะใช้ทั้งหมดทั้งคลิปนี้เราก็คลิกเครื่องหมายถูกฝั่งซ้ายมือนะคะ ที่เป็น2อันคลิกดูค่ะ เขาก็บอกว่านำไปใช้กับทุกคน ทุกคนในที่นี้หมายถึงทุกคลิปที่เอามาต่อกันนะคะ ก็กดนำไปใช้เลย โอเค ก็ประมาณนี้นะคะของพื้นหลัง ต่อไปความเร็ว ความเร็วนะ ก็คลิกเข้าไปก็คือบางช่วงเราอาจจะแบบวิดีโอที่ยืดเยื้อที่ยาวนานเราอยากให้มันเร็วขึ้นเราก็รีไปเลยค่ะ ก็รีไป
นี่นะ
ก็คือเขาได้ให้ได้ทั้ง100นะคะ แต่ว่า แล้วแต่ความ แค่นี้ก็เยอะแล้ว หรือว่าถ้าน้อยกว่า1นะคะ มันก็ทำให้ช้า เป็น slow motion
จึงส่งไปให้น้องเบิ่งเบิ่งนี่นะ
ที่เหมือนเราเห็นในทีวีวิดีโอก็ประมาณนี้นะคะ ที่เขาทำ แล้วก็ ต่อไปเป็นการ crop คือการตัดเฉพาะส่วนที่เราต้องการให้โชว์ในวิดีโอนั้น นะ ก็ประมาณนี้ ถ้าเราอยาก คือ เราลองดูกด ติ๊กที่เครื่องหมายถูกค่ะ มันก็จะโชว์แค่จุดที่เรา crop นี่นะคะ ตรงไหนก็ได้ที่เราต้องการเนาะ แต่มันจะตัดทั้งหมดทั้งปวงหมายถึงทุกคลิป ในม้วนนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนกันหมดเลย ต่อไปก็จะเป็นปริมาณ ปริมาณนี้คือการเพิ่มลดเสียงในคลิปนะคะ ก็มันจะมีเครื่องหมายถูกทั้งสองฝั่งนะคะ เลือกเลยค่ะว่าจะให้ระดับความเสียง ระดับเสียงในคลิปนี้เท่ากันหรือเปล่าเนาะ อันนี้พอเอาแบบไม่เท่ากันดีกว่า ต่อไปก็เป็นการทำซ้ำ การทำซ้ำก็ คลิกก็คืออยากให้เหตุการณ์นั้นทำซ้ำ ทำรีเพลย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถทำตรงนี้ได้ ต่อไปหมุน การหมุนก็ ทำ บางทีคลิปเรา ถ่ายมาแล้ว เอียงบ้างตรงบ้าง เราก็สามารถเอามากลับรูปที่การตัดต่อได้นะคะ ต่อไปการพลิกด้าน การพลิกด้านก็คือ เราสามารถทำได้ทั้งวิดีโอคลิป ที่เป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วก็ภาพนิ่งนะคะ เราทำได้หมดเลย ถ้าเราพลิกแบบนี้ อีกฝั่ง ก็จะประมาณนี้นะคะ ถัดไปจะเป็นการตรึง การตรึงก็ลองกดดู การตรึงก็คือ ดู มันเป็นการ stop ให้วิดีโอหยุดนิ่ง เหมือนการ stun ของความรู้สึก เหมือนแบบ stun ให้คิดสัก3วิอะไรประมาณนี้ค่ะ ทำให้โชว์เน้นๆ หรือภาพที่เราต้องการที่จะโฟกัสในคลิป อยากให้มันอาจจะเป็นทำภาพตลกก็ได้นะคะ ก็ทำได้ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ สุดท้ายก็เป็นการบันทึกค่ะ ก็คลิกตรงมุมบนคำว่าบันทึก บันทึก <coughs> เราก็เลือก มีทั้งปรับเองได้ ความคมชัดน้อย แล้วก็เป็นมาก ไอ้ความคมชัดนี่คือปริมาณความใหญ่ของไฟล์วิดีโอนะคะ แต่พรเอาที่เขาตั้งมาให้เลยเป็น 1080p ก็กดเนี่ยนะคะ เดี๋ยวรอเขาสักพักหนึ่งโอเค ก็ใกล้จะถึง100แล้วนะ เมื่อเราตัดคลิปเสร็จแล้วเราก็รอโหลดบันทึกให้ถึง100แล้วก็สามารถใช้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ลองเปิดดูก็ได้ค่ะแป๊บหนึ่งโอเค ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องให้พรด้วยนะคะ
โอเคสำหรับเครื่องมือของ Inshot ก็จบในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพรจะมาสอนวิธีการตัดตั้งแต่ต้นจนจบหรือว่าทริคเล็กๆน้อยๆให้ดูนะคะ เพื่อใครอาจจะมองไม่ออกว่าเครื่องมือแต่ละอย่างสามารถที่จะเล่นกับวิดีโอให้น่าสนใจได้ยังไงสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย